การทำเลสิคเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ ชื่อนพชนกสมจิตอารีนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพทันตแพทย์ค่ะ ก็อันดับแรกเลยถ้าเป็นคอนแทคเลนส์เนาะ คือถ้าเราใส่ทั้งวันเนี่ยจะรู้สึกว่าตาแห้ง แล้วก็ค่อนข้างระคายเคืองค่ะ ใช้เวลาใช้งานเยอะๆจะค่อนข้างล้า แล้วส่วนของแว่นเนี่ยก็ต้องหมั่นคอยดูแลรักษาความสะอาดเขาเนาะทุกๆวันค่ะ ก่อนผ่าตัดจริงๆก็ไม่ได้มีความกลัวที่ว่าจะเจ็บนะคะ แต่ก็แค่เรายังไม่รู้ขั้นตอนการผ่าตัดจริงๆ ก็เลยกังวลนิดหน่อย แต่พอเหมือนเราไปค้นคว้าหาข้อมูลมา ว่ามีหยอดยาชานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การทำก็ไม่ได้เจ็บเลย ก็หายกังวลไปได้เยอะเลยค่ะ จะมีตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณหมอคือมือเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ค่อนข้างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็แฮปปี้ดีค่ะ โอ้โห หนึ่งเดือนนี่ต้องบอกเลยว่าเหมือนได้ดวงตาคู่ใหม่มาสบายขึ้นเยอะมาก ด้วยความที่วิชาชีพของเราอะนะคะ ต้องใช้ face shield ไม่ก็ goggle ป้องกันในการปฏิบัติงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ต้องใส่แว่นแล้วเนี่ยค่ะ จะลดอุปสรรคในการทำงานได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นมากๆเลยค่ะอ๋อ เปลี่ยนแน่นอนเลยค่ะ คือปกติแล้วเราตื่นมาตอนเช้า เราก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ทุกอย่างจะมัวๆไปหมด อันนี้ตื่นมาปุ๊บ ทุกอย่างชัด เปลี่ยนโลก เปลี่ยนชีวิตใหม่ไปเลยค่ะ การทำเลสิคเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ ที่เลือก Laservision นะคะ เพราะว่าทางทีมแพทย์นะคะ เป็นจักษุแพทย์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ มีผลงานทางวิชาการที่ค่อนข้างที่จะเยอะ เลยทำให้เรามั่นใจได้เลยว่ามาทำที่นี่เราจะได้ความปลอดภัยและความสะอาดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็นอกจากผลงานทางวิชาการแล้วนะคะ จักษุแพทย์ทุกท่านที่นี่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือ expert ทางด้านกระจกตา ซึ่งมีผลกระทบต่อการทำเลสิคโดยตรงค่ะ มีพี่ๆที่คอยบริการให้ให้ความบริการที่ดีมาก แล้วก็เป็นกันเอง อธิบายทุกอย่างเข้าใจ เราสงสัยอะไรก็ตอบคำถามได้ตรงจุด ก็ขอให้ Laservision นะคะ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆค่ะ เป็นศูนย์เลสิคที่ได้รับการยอมรับจากคนไทยและทั่วโลกค่ะ